บทจังหวัดสมุทรปราการ วันนี้พลอากาศเอกชลิต พุกผาสุของคมนตรีประธานอนุกรรมการติดตามและขับเคลื่อนโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริในพื้นที่ภาคกลางเป็นประธานพิธีเปิดงานวันดินโลกประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จัดขึ้นหัวข้อใส่ใจมาตรฐานตรวจวัดจัดการดินดียั่งยืนณแปลงศูนย์เรียนรู้เกษตรทฤษฎีใหม่โรงเรียนพระดาบสอำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการเพื่อน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรในฐานะที่ทรงพัฒนาและอนุรักษ์ทรัพยากรดินผ่านโครงการพระราชดำริต่างๆจนเป็นที่ประจักษ์และยอมรับทั่วโลก ซึ่งองค์การสหประชาชาติประกาศสดุดีพระเกียรติคุณให้วันที่ ห้า ธันวาคมของทุกปีเป็นวันดินโลก และเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีที่ทรงสืบสานรักษาต่อยอดพระราชปณิธานของสมเด็จพระบรมชนกนาถด้านการอนุรักษ์ทรัพยากรดินและการพัฒนาที่ดินอย่างต่อเนื่อง ช่วงบ่ายองคมนตรีประชุมคณะอนุกรรมการรวมทางพิจารณาแนวทางการดำเนินงานโครงการพัฒนาศูนย์เรียนรู้เกษตรทฤษฎีใหม่โรงเรียนพระดาบสบนพื้นที่ สี่สิบสอง ไร่เพื่อให้เป็นไปตามพระราชดำริเป็นแหล่งเรียนรู้และถ่ายทอดเทคโนโลยีทางการเกษตรและช่วยเหลือผู้ขาดโอกาสทางการศึกษาให้ได้รับการฝึกฝนอบรมให้มีความรู้ทักษะในวิชาชีพควบคู่ไปกับการดำรงตนเป็นคนดีในสังคม องคมนตรีตรวจเยี่ยมมหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคามเป็นวันที่สอง วันนี้พลเอกดาพงษ์รัตนสุวรรณองคมนตรีตรวจเยี่ยมการดำเนินงานของมหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคามเป็นวันที่สอง และได้บรรยายพิเศษเกี่ยวกับการน้อมนำพระบรมราโชบายด้านการศึกษาสู่การปฏิบัติของมหาวิทยาลัยราชภัฏนับตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ จนถึงปัจจุบันพร้อมการสรุปแหล่งทรัพยากรในการยกระดับมหาวิทยาลัยให้กับผู้บริหารคณาจารย์และบุคลากรของมหาวิทยาลัยเพื่อให้เกิดความร่วมมือในการยกระดับมหาวิทยาลัยราชภัฏให้เป็นพลังภูมิปัญญาของแผ่นดินสร้างบัณฑิตและคนในท้องถิ่นให้มีทัศนคติที่ดีและถูกต้อง มีพื้นฐานชีวิตที่มั่นคงเข้มแข็งมีอาชีพมีงานทำและเป็นพลเมืองที่ดีมีระเบียบวินัย นอกจากนี้ยังรับฟังสรุปการขับเคลื่อนงานด้านกิจการนักศึกษาของมหาวิทยาลัยและการพัฒนา soft skill ให้กับนักศึกษาด้วยกระบวนการวิศวกรสังคมเพื่อเป็นการบ่มเพาะให้เป็นนักคิดนักสื่อสารนักประสานและนักสร้างนวัตกรรม โดยการจัดการเรียนรู้ข้ามศาสตร์แบบลงมือปฏิบัติจริงในพื้นที่ชุมชนท้องถิ่น นอกจากนี้งานกิจการนักศึกษายังขับเคลื่อนให้ผู้ปฏิบัติงานสามารถเสริมหนุนนักศึกษาให้มีทักษะจำเป็นในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ควบคู่ไปกับความรักความผูกพันและความภาคภูมิใจในมหาวิทยาลัยราชภัฏ และอำนวยความสะดวกด้านสวัสดิการการจัดหาแหล่งทุนการศึกษาและการแนะแนวเพื่อสร้างโอกาสและความเสมอภาคแก่เยาวชนในพื้นที่ด้วย องคมนตรีเป็นประธานงานประจำปีศาลเสด็จพ่อกรมหลวงชุมพรตลาดนางเลิ้ง วันนี้พลอากาศเอกจอมรุ่งสว่างองคมนตรีในฐานะรองประธานกรรมการบริหารมูลนิธิการศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียมในพระบรมราชูปถัมภ์เป็นประธานงานประจำปีศาลเสด็จพ่อกรมหลวงชุมพรตลาดนางเลิ้ง ในโอกาสวันคล้ายวันประสูติของพลเรือเอกพระเจ้าบรมวงศ์เธอพระองค์เจ้าอาภากรเกียรติวงศ์กรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ ศาลเสด็จพ่อกรมหลวงชุมพรตั้งอยู่กลางตลาดนางเลิ้งเป็นศูนย์รวมจิตใจและความศรัทธาของชาวชุมชนในเดือนธันวาคมของทุกปีจะมีการจัดงานเพื่อน้อมรำลึกถึงพระกรุณาธิคุณ ปีนี้จัดขึ้นตั้งแต่วันที่ สิบห้า ถึง สิบเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เปิดโอกาสให้ประชาชนในชุมชนและนักท่องเที่ยวได้กราบไหว้ขอพรและร่วมสืบสานประเพณีอันดีงาม ด้วยสำนักงานมูลนิธิการศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียมตั้งอยู่ในย่านนางเลิ้งเป็นส่วนหนึ่งของชุมชนและสร้างประโยชน์ให้กับชุมชนมาอย่างต่อเนื่องอาทิความช่วยเหลือเรื่องระบบการป้องกันภัยของชุมชนและร่วมกับมหาวิทยาลัยราชภัฏจันทร์เกษมจัดกิจกรรมการให้ความรู้และบริการด้านสุขภาพกับประชาชนในชุมชนย่านนางเลิ้ง ราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ออกหน่วยแพทย์พระราชทานในพื้นที่จังหวัดเชียงราย ที่โรงเรียนป่างิ้ววิทยาอำเภอเวียงป่าเป้าจังหวัดเชียงรายสมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีโปรดให้โรงพยาบาลจุฬาภรณ์ออกหน่วยแพทย์พระราชทานเพื่อให้ตรวจสุขภาพและบริการทันตกรรมแก่ประชาชนพร้อมทั้งเชิญถุงยางชีพพระราชทานห้าร้อยชุดและกระเป๋ายาเวชภัณฑ์พระราชทานสองร้อยชุดไปมอบให้ด้วย จากนั้นได้ลงพื้นที่ไปเยี่ยมบ้านผู้สูงอายุผู้ป่วยติดบ้านติดเตียงในพื้นที่การออกหน่วยแพทย์พระราชทานเป็นการเพิ่มโอกาสให้ประชาชนได้เข้าถึงบริการทางการแพทย์อย่างเท่าเทียม ปัญหาสุขภาพที่พบได้แก่ด้านระบบกล้ามเนื้อกระดูกและข้อระบบทางเดินอาหารระบบหัวใจและหลอดเลือดมีผู้ป่วยส่งต่อสิบคนการได้รับพระกรุณาในครั้งนี้ต่างปลื้มปิติเป็นล้นพ้น จบข่าวในพระราชสำนักประจำวันนี้นะครับผมธีรวัฒน์พึ่งทองสวัสดีครับ
ช่วงนี้นะคะติดตามผลการแข่งขันและความเคลื่อนไหวกีฬาแห่งชาติครั้งที่ สี่สิบเก้า จันเกมกับคุณสาเรศค่ะมีรายงานมาจากจังหวัดจันทบุรีค่ะ